สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะมื้อนี้ติกะเห็นอากาศดีเนาะค่ะ อ่าเมื่อวานนี้ฝนตกหน่อยนึงค่ะมื้อนี้ก็มีแดดเนาะค่ะ อืม ติก็เลยว่า เดี๋ยวจะพาเด็กน้อยไปย่างเบิงของป่าค่ะผักป่าเนาะค่ะเนาะ ไปจอบเบิงผักกูดเฮาค่ะ ว่ามันสอดเราไปเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า อ่าถ้ามันออกแล้วเนาะค่ะแล้วมันสิเร็วแรงเลยค่ะ เดี๋ยวต้นมันใหญ่มันก็สิกินบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะไปค่ะเราจะเดินอ้อมไปพู้นฝั่งทางพู้นค่ะ ไปไปนำกันค่ะพี่น้อง ฮะ สวัสดีครับพี่ยัง
ฮะ
สวัสดีครับพี่ยัง
สวัสดีครับ
อืม ค่ะ มื้ออื่น อ่าได้หน่อยจะไปโรงเรียนแล้วค่ะโอกุดไปโรงเรียนเนาะค่ะเพราะว่าเราหยุดมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะเพราะว่าอ่าช่วง อ่า วันอินเตอร์เขาเนาะค่ะเนาะ Påske อืม เดี๋ยวจะพาเราไปปั่นจักรยานแล้วก็อ้อมไปเบิ่งผักกูดนำค่ะเลาะ เลาะ หลังจากที่บ่ได้ออกจากบ้านหลายมื้อค่ะพี่น้องตีบ่สบายค่ะตีเป็นหวัด ก็ยังพอได้หายดีอยู่ดอกค่ะแต่ว่าก็อยากออกย่างเนาะค่ะเนาะ เห็นอากาศดีค่ะ อืมตัวน้อย มื้อนี้ก็มีข่าวดีค่ะแมว แมวตีออกลูกแล้วค่ะ ตั้งหกตัว อืม ไปเข้ายางค่ะ นี่ค่ะเขาอ้อมมานี่นะคะ อ้อมมาฝั่งทางนี้ อันนี้ก็เป็นป่าเห็ดนะคะป่าเห็ดที่ตีมาเก็บนะคะเห็ดเผิงเนาะ อืม ตึกนั้นเป็นตึกอ่าที่เขา เฮ็ด อ่าขุดแร่ค่ะ สูงสูงนั่น ขุดแร่ แร่ธาตุค่ะ อืม แล้วย่างเลาะไปทางนั้นค่ะ ลงไปข้างล่างนี่ จะไปจอบเบิ่งนะคะว่ามันจะออกดับไป <laughs> นี่ค่อยๆย่างค่ะอย่ามันสั่น ที่มาพอเนี่ยค่ะผักอันนี้ก็กินได้เนาะค่ะเนาะกำลังแตกคือกันค่ะ นี่ค่ะ เหมือนผักเอ่อ เหมือนผัก บ้านเราเขาเอิ้นว่าผักอิหยังก็ค่ะไอ้ ผัก กวางตุ้งเนี่ยนะคะ ผักชนิดนี้ก็กินได้ อืม เห็นบ่คะนะ นี่ค่ะดอกมันจะเป็นสีเหลืองๆเลยค่ะ แต่ว่าเนี่ยมันความออกเนาะค่ะเนาะความแตก เอ่อฝนตกใส่ว่านๆนะคะมันก็เลย กำลัง แทงยอด ที่จะไปเก็บ ที่จะเก็บไปใส่มาม่า ได้เห็นหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้จอดเก็บเนาะค่ะ ปลอดสาร ปลอดสารพิษ อันนี้ยังบ่งามคือจังทางอื่นเพิ่นดอกค่ะ เพราะว่าอันมันความแตกใหม่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเห็นอีกก้อนหนึ่ง ที่เป็นรอผักกูดอันเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าพันในซอสอยู่ค่ะ นี่ก็เลยย่างมาทางนี้พาลูกมาเล่น เนาะ ผักอันนี้ก็กินได้เนาะค่ะ ถ้าไปเจอหม่องมันนะคะ งามงามหลายหลายเด้อค่ะ นี่จอมหนึ่งค่ะ ผัก กำลังแตกโดนฝน เจอฝนไหมล่ะ เดี๋ยวติจะลงซื้อให้เนาะค่ะ ผักชนิดนี้ก็กินได้ ดอกมันก็กินได้ค่ะ หิมะละลายมันจะแตกขึ้นมาเลยค่ะ ปีที่แล้วที่มาเห็นกอหนึ่งงามงาม ที่ว่าคิดว่ามันกินบ่ได้เนาะค่ะ ที่ก็เลยบ่เก็บ วันที่นี่ ไปซื้อหนังสือมาเบิ่งแล้ว เขาว่ามันกินได้ ที่ก็เลยมาเก็บไปซิมเบิ่ง ถ้ามันแซ่บจะมาเก็บอีก จะไปใส่มาม่าค่ะ ใส่ละ ยอดอ่อนๆมัน พาลูกมาเบิ่งผักกูดค่ะพี่น้อง แต่ผักกูดเพิ่นได้ออก เห็นกันบ่
Mamma,
ฮะ ฮะ
Erik skal komme og besøke meg.
เหรอ อืม
Hei, dere liker bingo, jeg, da.
Ja, vi kan äta också. ใส่ละพี่น้องยอดมัน มันหน่อยอยู่ค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็ออกดอกค่ะ ฝนตกใส่เหาะ กำลังแตกสวยๆยอดอ่อนๆเลย ต้มใส่มาม่าซิมเบิ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามันแซ่บเราค่อยไปเก็บ ตอนมันหลายๆเนาะค่ะ เขาบอกว่าอีหยังก็สร้างค่ะ ที่มันกำลังเกิดใหม่ๆน่ะ มันจะมีวิตามินหลายว่าซั่น เนาะ ที่เอามีดมานำเลยเด้อค่ะ แต่ว่า บ่ได้เอามาขุด บ่ได้มาตัด เด็ดเอาแต่ยอดมัน ได้บ่บุ แต่ละยอดเพิ่น ตีก็รอให้หายหวัดอยู่ค่ะ อืม ตัวหน่อยมาดูปะปะปะเข้าบ้านไม่ไม่ปีนไม่ปีนเบิ้งอย่าขึ้นไปเด้ ไปแล้วลงมาลงมาไปหาเอิญนะปะกำหนึ่งค่ะ นี่ที่จะมาลองซิมเบิ้งซื้อๆค่ะ เดี๋ยวมันแสบไปไหนค่อยค่อยไปเก็บไม้เนาะค่ะเนาะเอามาทดลองซิมเบิ้งค่ะถ้ามันบ่แสบกะกินแค่เดียว ถ้ามันแสบเขาค่อยไปเก็บมาใหม่เป็นตะพัด น้ำมันหอยแสบเนาะค่ะนี่เนาะ เดี๋ยวทดลองชิมก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวตีลองซื้อให้เนาะค่ะเนาะ พาเบิงดอกไม้ก่อนนะคะ อันนี้ดอกอันนี้ตีซื้อมา กระถางละห้าสิบโครน อันนี้ห้าสิบโครนอันนี้ห้าสิบโครนเนาะค่ะ อันนี้ก็เพิ่งออก เนี่ย กำลังแตกค่ะดอกไม้ มีซ้ำนี่แหละค่ะดอกไม้บ้านตีก็ได้ แล้วหน้าฮ้อนก็สิเอามาปลูกใหม่ค่ะปลูกเพิ่มปลูกเพิ่ม ถ้ามันดูดก็เล่นน้ำฝนตกค่ะ ฝนตกเบิ้ง มันดูดอย่าเล่นนะลูก อาร์ตอาร์ต ฝนตก พวกผักพวกสตรอเบอรี่กำลังแตกค่ะ นี่กำลังแตก นี่ มันกำลังแตก อันนี้กะอีหยังบุไอ้พ่อใหญ่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะนี่ที่ได้ หูนี่ อันนี้ ต้นหอมตีกระแตก นี่ค่ะ อ๋ออะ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  หอมส่วนนี้มันจะแตกมาทุกปีเนาะค่ะหนาหนาวมันก็จะตายพอหนาหอนมันก็จะแตกมาใหม่ อันนี้ก็เป็นสะระแหน่แต่ว่าถ้าจอบเบิ่งอยู่ค่ะว่ามันจะแตกให้บ่ เนาะค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นกระเทียมนี่ค่ะพี่น้อง ที่จะได้กินแล้วค่ะกระเทียมปลา จังหน่อยก็ตัดไปกินกับส้มตำได้แล้วค่ะนี่ก็อ่อนๆเลยนี่ เนาะค่ะเดี๋ยวตีจะให้เบิ่งสรุปแล้วเนาะค่ะ สรุปแล้วว่ามันคือนี่ค่ะต้นอ่อนของกระเทียมปลาค่ะพี่น้อง จากเมล็ดที่ตีซื้อมาห้อยไว้ปีที่แล้วค่ะเนี่ยกำลังแตกหลายเลยค่ะนี่ นี่ แตกขึ้นมาเต็มเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวตีจะ ตีเว้าไว้ว่า ตีจะเอาใหญ่เขาเนาะค่ะใหญ่เขาทำมันให้เขาใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะค่ะตีจะใหญ่ไปไว้หลังบ้าน แล้วก็ให้เขาแตก อันนั้นออกลูกออกหลานกันอยู่หลังบ้านค่ะตีจะใหญ่ออกจากตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้มันใหญ่มากกว่านี้จักน้อยก่อนเนาะค่ะ นี่แต่ซุ่มนี่ตีกำลังหว่านลงปีนี้ อันนี้เป็นของ ของปีที่แล้วค่ะที่ตีหว่านไว้ของปีที่แล้วเนาะ ตีเด็ดเบิ่งค่ะเด็ดดมเบิ่งแล้วมันเป็นกระเทียมปลาค่ะ นะคะอันนี้ก็เป็น อันนี้ลาบาแบการสมของพ่อใหญ่ อืม เพิ่นหวงนักหวงหนาเด้นี่ของเพิ่นนี่ห้ามแตะต้องเพิ่นว่า อันนี้ อันนี้มันบ่แม่นแครอทปลาเนาะค่ะ แครอทปลามันจะเป็นก้านสีเขียว อันนี้มันจะเป็นชื่อว่าอิหยังเนาะตีเอ่อโฮนี่อิหยังนี่ล่ะสักสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ ตีจำชื่อบ่ได้แล้วตีไปเช็คเบิ่งแล้วค่ะ อันเนี้ย มันขิว บ่แม่นกระเทียมป่าเอ้ยมันบ่แม่นอันนั้น อ่า อิหยังก่อนล่ะ แครอทป่าเนาะค่ะ ส่วนฝั่งนี้เป็นแรดิชพี่น้องนี่กำลังแตกค่ะ นี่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  กำลังแตกเลยตีวานแรดิชไว้ค่ะแรดิชแกแรดิช ตีวานไว้ ตีกำลังขุดแปลงเพิ่มอยู่ค่ะนี่ กำลังแตกมาแล้วพี่น้อง ตีกำลังขุดแปลงเพิ่มค่ะตีจะวานลงอีกหลายๆหลายๆสายพันธุ์ค่ะ หลายๆสี เนี่ย แต่ว่าตีบ่รู้ว่าตีวันทีบ่บุบมองนี่ นี่ค่ะกำลังแตกออกมา เนาะ บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อค่ะบ่ได้มาพ้อพี่น้องหลายมื้อ ตีบ่ค่อยสบายค่ะตีเป็นหวัด มาก็เกิดกาดเกิดกาดอยู่ค่ะ จักว่าไอจักว่าน้ำมูก อืมเด็กน้อยก็หายดีแหละค่ะแต่ว่าแม่มาติดต่อเนาะ กับพี่น้องมาฝากกันเล็กน้อยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาทักทายกันธรรมดาเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ขอตัวบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ